เฮ้ยมันมีรางรถไฟนี่นะ เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเดินตามไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะเจอรถไฟก็ได้นะเพื่อนๆไซเรนเฮดกระสือวิ่งตามมาเร็วๆเจ้าเปาเร็วเข้าไปหนีในบ้านก่อนเร็วไปไปไปครับเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปที่บ้านเราก่อนนะครับ
Yes.
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะเจ้าเปา โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่นายรุ่งนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาถึงจุดแรกที่เจ้าเปามาครับก็คือนี่เลยสะพานขึ้นไปสู่สวรรค์ตรงนี้ โอ้นี่นี่นี่เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นทางที่แบบว่าเขาให้ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ สูงมากเลยนะแล้วเราก็จะเห็น วิวครับ รอบๆที่นี่เลยครับบ้านไร่นายรุ่งครับจังหวัดกาญจนบุรี โหบรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมให้ดูทั่วๆก่อนเลยนะวันนี้เจ้าเปาบอกว่าจะเป็นมาริโอนะครับเฮ้ยเปาดูดูบนหัวเปา
Yes.
มองเลยมองเลยกระโดดตึ้ง โอ้ ได้แล้วครับหนึ่งเหรียญครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปสะสมเหรียญกันนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โหเจ้าเปาเข้าทะลุมิติไปแล้วครับ
Okay.
ปุ๊บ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 ตามเจ้าเปาไปครับนี่ โหเป็นประตูเข้าไปนะเพื่อนๆถ่ายรูปได้สบายเลยนะเนี่ย นี่แล้วก็จะเห็นเจ้าเปาครับกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ครับ ไปไปเดี๋ยวเราไปฟังดนตรีจากเจ้าเปานะครับ
Okay.
ซึ่งเป็น นักดนตรีมืออาชีพครับ ตึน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  ตอนนี้แบบโหกดยังลวกกดยังลวกเอ่อขอขออนุญาตครับวันนี้จะเล่นเพลงอะไรให้เพื่อนๆฟังครับ อ่าไปดีกว่าเฮ้ยเปาเปานี่เราพาวิ่งลัดเลาะไปนะครับไปตาม ทุ่งดอกไม้นะครับนี่เห็นไหมสีแดงแป๊ดครับ เดี๋ยวเราจะเมื่อคราวที่แล้วอ่ะเราเคยมาที่นี่แล้วเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเมื่อคราวที่แล้วอ่ะมันมีรถไฟอยู่เนาะ เฮ้ยแล้วรถไฟอ่ะ หายไปไหนอ่ะ หรือว่าวันนี้ภารกิจของเราก็คือจะต้องตามหารถไฟ จึงจึงกระโดดมงตึงตึงโอ้ได้เหรียญเลยล่ะโอเคครับนอกจากภารกิจวันนี้เราเก็บเหรียญแล้วเราจะต้องตามหารถไฟครับเผื่อรถไฟอ่ะจะมีดาวไง ใช่ไหมแล้วเปาก็จะแปลงร่างเป็นตัววิบวับเลยนะพอแล้วเฮ้ยเหรียญได้เยอะเกินแล้ว เฮ้ยโอ้โหกระโดดนี้โอ้โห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 โอ้ยพอแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหารางรถไฟกันแต่ว่าเราจะต้องหาจากที่ไหนอะที่จะมีโอกาสมีรางรถไฟได้อะ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ เฮ้ยมันมีรางรถไฟนี่นะ เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเดินตามไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะเจอรถไฟก็ได้นะเพื่อนๆ ไปไปไปครับตามเจ้าเปาไปครับว่า โอเคโอเค เราต้องลัดเลาะไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆ ไซเรนเฮดเดินตามมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้วนะเพื่อนๆ ไปไปตามไปครับนี่เราเดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ เหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้วครับ
Yes.
เออใช่เฮ้ย รถไฟเราเหลือแต่ขบวนครับเพื่อนๆ หัวรถจักรหายไป เฮ้ยไปไปไหนไหนเข้าไปดูดิ ใช่หัวรถจักรอะ เฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ย คือรถไฟอะเหลือแค่ขบวนอย่างเดียวเพื่อนๆ แต่หัวรถจักรที่บังคับอะ
ตรงนู้น
ไม่อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหน มีที่บังคับเหรอ ไม่มี
แต่แต่เราจะไปไม่ได้อะ
ใช่ใช่ หัวรถจักรเราหายไปเพื่อนๆไปดูว่าด้านหน้าจะเป็นหัวรถจักรหรือเปล่านะ ตามเจ้าป่าไปครับ ไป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  ฮึบ เฮ้ยเขาได้เขาได้ ไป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 ครับ เอ่อไปไหนครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนครับ ปูนปูนฉึกฉัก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  ปูนปูนอ๋อมีที่สำหรับนั่งถ่ายรูปด้วยอ่ะไหนไหนคุณพ่อถ่ายรูปทีหนึ่งครับ โอเค ที่ที่นี่นะครับก็จะมีแบบจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับนี่เจ้าเป่าก็ถ่ายรูปอยู่นะครับ ที่รถไฟนะครับก็จะจะมีแอคมีแอคด้วย อ๋อ นี่อ่าฮะอ่าฮะมีเปลี่ยนท่าครับมีเปลี่ยนท่าครับเพื่อนๆ โอ้โหท่ารออย่างนี้ก็มีครับ หลังจากที่เราผ่านภารกิจครับ ตามหารถไฟแล้วเจ้าเปาก็ต้องมาทำงานต่อครับ เป็นคนขนไม้ครับโอ้โหดู นี่ดูท่าการขนไม้ซะก่อนมียิงใยด้วยยิงยิงยิงโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ love love ด้วย นี่พนักงานอะไรเนี่ย โอเคครับป่ะ ตรงนี้มีอะไรอ๋อตรงนี้มีกระถางต้นไม้ครับเพื่อนๆเฮ้ยข้างในมีอะไรครับ อ๋อเป็นชุดจานชามนะ อันนี้เป็นชุดจานชาม นี่ก็จะมีจุดที่เป็นร่มครับ ให้สำหรับแบบนั่งพักผ่อนได้ไหมร่มมากเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราตามกันต่อนี่รอบนี้เรามามีลำธารนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งคอสมอสทั้งหมดเลยเห็นไหม เต็มไปหมดเลยครับ นี่วิวนี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆและสามารถมาถ่ายรูปได้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งคอสมอสเหมือนกันแล้วก็จะมีทิวสนล้อมรอบไปตรงนี้หมดเลย ส่วนเจ้าเปาก็นี่ครับกำลังจะหาปลาอยู่ที่ลำธารของเราครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปตามทางก่อนเฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆไซเรนเฮดกระสือวิ่งตามมาเร็วๆเจ้าเปาเร็วเข้าไปหนีในบ้านก่อนเร็วไปไปไปครับตามเจ้าเปาไปที่บ้านเราก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าบ้านก่อนเลย ฮึบโอ้ย ดูเราเข้ามาอยู่ในบ้านครับดูดิ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ยังมีเปียโนเหมือนเดิมนะเนี้ยมีหนังสือให้อ่านด้วยเหรอ โอเคครับเราก็จะมาเล่นเพลงอีกสักหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห วันนี้เราเล่นเพลงอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะแล้วก็จะมีโซฟาตรงนี้นะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาอาหารว่างของพวกเรานะครับ อาหารว่างของพวกเราคืออะไรครับ นี่ไงอาหารว่างของพวกเรา ว่างเปล่าเลย <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้ครับเดี๋ยวเราให้เจ้าเปาได้พักผ่อนในบ้านอันแสนสวยของเจ้าเปาสักแป๊บหนึ่งครับนี่ข้างบนนะ ก็จะมีแบบดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่โอ้
คือสิ่งที่เด็กวัดเอ้า
บรรยากาศดี
กาบูโลเลย
อ๋อโอเคโอเคเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่อย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนนี้เราพร้อมกับการรับชมผลงานของเจ้าเปา ในชื่อเพลงว่า อะไรอ่ะ <laughs> เอามาน้องมามาเป็นบรรยากโอ้โหเปาเดี๋ยวเล่นเปียโนแล้วก็จะเอาเพลงอีสานเลยนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนอกบ้านนะเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหม มีควันขึ้นด้วย เฮ้ย หรือว่า ทำไมตรงนี้มีควันขึ้นนะ หรือว่าจะมีคนมา ย่างไก่กินแถวนี้
ไม่ได้
<laughs> โอเคโอ้พ่อก็นึกว่าเห็นควันขึ้นตรงนี้นึกว่ามีใครมาย่างไก่กินโถ่เอ้ย